สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 1 พฤษภาคมปี 2024 เรามาดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาและโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับว่ามีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบรองชนะเลิศนัดที่ 1 บาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านเสมอกับเรอัลมาดริดไป 2-2 โดยเกมนี้เรอัลมาดริดก็ได้ประตูขึ้นนำก่อนจากวินิซิอุสจูเนียร์ในนาทีที่ 24 หลังจากนั้นบาเยิร์นมิวนิกก็มาได้ 2 ประตูพลิกขึ้นนำเป็น 2-1 จากเลรอยซาเน่ในนาทีที่ 53 และจุดโทษของแฮร์รี่เคนในนาทีที่ 57 ในช่วงท้ายเกมในนาทีที่ 83 เรอัลมาดริดก็มาได้จุดโทษแล้วก็เป็นวินิซิอุสจูเนียร์ที่ยิงจุดโทษลูกนี้เข้าไปทำให้เรอัลมาดริดก็ตามตีเสมอบาเยิร์นมิวนิกเป็น 2-2 และก็จบเกมด้วยสกอร์นี้ก็ไปลุ้นกันต่อในนัดที่ 2 ที่บ้านของเรอัลมาดริดนะครับว่าผลสุดท้ายแล้วใครจะได้ผ่านเข้าชิงชนะเลิศนะครับ ส่วนโปรแกรมอีกคู่ในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่ 1 ก็แข่งขันกันในคืนนี้นะครับเวลาตี 2 โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนปารีสแซงต์แชร์กแมงคู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต 3 ผลฟุตบอลซาอุดิโปรเฟชชั่นแนลลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบรองชนะเลิศอัลอิติฮัดแพ้กับอัลฮิลาลไป 1-2 ส่วนโปรแกรมซาอุดิอาระเบียคิงคัพอีกหนึ่งคู่ในรอบรองชนะเลิศก็ลงสนามกันในคืนนี้นะครับเวลาตี 1อัลนาเซอร์จะพบกับอัลคาลิด และผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีลงสนามกันอยู่1คู่ซึ่งก็เป็นนัดตกค้างนัดที่ 44 โคเวนทรีแพ้กับอิปสวิชทาวน์ไป 1-2 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้อิปสวิชทาวน์อยู่ที่ 2 มีอยู่ 93 คะแนนส่วนโคเวนทรีอยู่ที่ 9 ก็มีอยู่ 64 คะแนนนะครับและนี่ก็คือผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาและโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้นะครับสวัสดีครับ